สวัสดีครับ กระผมนาย Tharit Simmali รหัสนิสิต 67010110041 ครับ วันนี้กลุ่มพวกเราภาษาเขมรนะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงสร้างของภาษาความเป็นมาของภาษาเขมรนั่นเองนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกเรามีสมาชิกดังนี้ครับ โครงสร้างของภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมรเป็นภาษาที่มีชีวิตชีวาและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีผู้พูดประมาณ 16 ล้านคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับ ความเป็นมาของภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมรเป็นภาษาที่ชาวเขมรนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งเรียกตัวเองว่าเขมรนั่นเองนะครับ มีบริเวณพื้นที่ติดกับประเทศไทย แล้วก็ประเทศลาว เวียดนาม รวมทั้งเป็นภาษาของชาวไทยเชื้อสายเขมรที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ คือจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ มีจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดนะครับ ทั้งนี้ยังเป็นภาษาของลุ่มแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามด้วยนะครับ จากอิทธิพลของศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธนะครับ นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลจากภาษาอื่นๆ เช่นภาษาไทย ภาษาฝรั่งเศส และก็อีกมากมายนะครับ ซึ่งส่งผลต่อกันมานะครับ จากความใกล้ชิดแล้วก็การค้าขายทางแล้วก็การเมืองเป็นต้นนะครับ ระบบเสียงของภาษาเขมรนะครับ ภาษาเขมรนะครับ จะมีสระเขมรทั้งหมด 21 รูปนะครับ คือสระเสียงเดี่ยว แล้วก็สระเสียงผสมนะครับ แล้วก็สระเสียงเดี่ยวสั้น 8 หน่วยนะครับ สระเสียงเดี่ยวยาว 10 หน่วย สระเสียงผสมสั้น 3 หน่วย และสระเสียงผสมยาว 10 หน่วย รวมเป็น 31 หน่วยนะครับ รูปและเสียงสระในภาษาเขมรมีทั้งหมด 2 รูปนะครับ คือรูปจมและรูปลอยนะครับ วรรณยุกต์ในภาษาเขมรนะครับ มีความสำคัญมากนะครับ ในการแยกแยะความหมายของคำนั่นเองนะครับ แล้วก็พยัญชนะนะครับ พยัญชนะของเขมรมีทั้งหมด 33 ตัวนะครับ แบ่งเป็น 5 วรรคและ 1 เศษ พร้อมเสียงอ่านนะครับ
ครับ ระบบการเขียนนะครับ ตัวอักษรของเขมรจะคล้ายของไทยหลายตัวนะครับ ทั้งพยัญชนะและสระ วิธีเขียนจะเขียนจากซ้ายมือไปขวามือนะครับ หรือจากข้างบนลงข้างล่าง ยกเว้นตัวรอเรือนะครับ ที่เขียนจากขวามือไปซ้ายมือ มีวิธีเขียน2วิธีนะครับ 1ก็คือวิธีการเขียนผสมคำนะครับ 2ก็คือวิธีการเขียนสะกดเป็นพยัญชนะซ้อนนะครับ ครับ โครงสร้างไวยากรณ์ของภาษาเขมรนะครับ ไวยากรณ์ของภาษาคือคำคำหนึ่งในบางบริบทอาจมีฐานะเทียบเท่ากับวลีนะครับ และในบางครั้งก็กำหนดหน้าที่เทียบเท่ากับประโยคนะครับ เช่นการใช้คำหรือวลีทำหน้าที่เป็นประโยคคำดังนั้นคำว่าวลีในที่นี้จึงเป็นการใช้เพื่อให้สามารถแยกแยะระดับของภาษาต่างระดับคำวลีและประโยค เพื่อให้เข้าใจลักษณะของไวยากรณ์ภาษาเขมรได้นะครับผม โครงสร้างประโยคของภาษาเขมรนะครับ จะเป็นแบบประธานกริยากรรมนะครับ หน้าที่ทางไวยากรณ์นะครับ หมายถึงการทำหน้าที่ต่างๆของนามวลีในประโยค หน้าที่ทางไวยากรณ์ที่รู้จักกันดีของนามวลีมีดังนี้เช่น ประธานนะครับ กรรมตรง กรรมรองนะครับ ชนิดของประโยคแบ่งเป็น 4 ประเภทนะครับ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม และประโยคคำสั่ง วลีในภาษาเขมรคืออนุประโยคหรืออนุภาค คำว่าวลีในที่นี้จึงเป็นการใช้เพื่อให้สามารถแยกแยะระดับของภาษาต่างคำต่างระดับ วลีและประโยค โดยสามารถแบ่งโครงสร้างวลีเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ วลีรวมศูนย์และวลีแยกศูนย์ วลีรวมศูนย์คือ วลีที่มีคำใดคำหนึ่งทำหน้าที่เป็นคำหลัก วลีแยกศูนย์คือวลีที่ไม่มีส่วนประกอบหลัก นามวลี นามวลีคือที่มีคำนามเป็นคำหลัก ในภาษาไทยคำนามหลักของนามวลีจะปรากฏอยู่หน้าสุด และมีส่วนขยายที่เป็นคำในหมวดคำต่างๆตามมา ชนิดของคำและประโยคสามารถจำแนกชนิดของคำและประโยคภาษาเขมรออกเป็น 8 ชนิดได้แก่ 1 คำนาม 2 คำคุณศัพท์ 3 คำกริยา 4 คำสันธาน 5 คำสรรพนาม 6 คำบริวารศัพท์ 7 คำสังขยา และ 8 คำอุทาน ชนิดของประโยค ชนิดของประโยค ประโยคในภาษาเขมรเรียกว่าระบะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง
คำยืมในภาษาเขมร ในที่นี้เป็นการยืมคำ การสร้างคำขึ้นในภาษาหนึ่ง โดยมีการทำให้คำในภาษาเพิ่มขึ้น 1. การทับศัพท์ เป็นการรับคำศัพท์ของภาษานั้นๆเข้ามาโดยตรง พยายามออกเสียงให้คล้ายเคียงกับภาษาที่ยืมมา 2. การประสมคำยืม เป็นการนำคำที่ยืมจากภาษาต่างประเทศมาผสมกับภาษาไทย 3. การแปลคำศัพท์แบบตรงตัว เป็นการแปลคำศัพท์โดยตรงจากต้นภาษามาเป็นภาษาไทย 4. การสร้างคำ เป็นการนำคำสองคำมารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ บาลีสันสกฤตมีอิทธิพลอย่างมากต่อคำศัพท์ทางศาสนา อังกฤษ ฝรั่งเศส คำศัพท์ในยุคอาณานิคม ไทย คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและอาหาร จากอดีตถึงปัจจุบัน ที่มาของภาษาเขมร ตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก ความสัมพันธ์ภาษามอญและภาษาอื่น ๆ หลักฐานโบราณคดีและจารึก ภาษาเขมรมีรากฐานที่ยาวนานและซับซ้อน วัฒนธรรมทางภาษา กลุ่มชาติพันธุ์เขมรเริ่มก่อกำเนิดในดินแดนสุวรรณภูมิหรือเอเชียอาคเนย์ เป็นพวกแรกเริ่มร่วมกับกลุ่มมอญ ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ยุคสมัยแห่งวรรณกรรม ภาษาเขมร และได้แบ่งวัฒนธรรมออกเป็น 3 ยุค 1. วัฒนธรรมยุคก่อนพระนคร 2. วัฒนธรรมยุคเมืองพระนคร 3. วัฒนธรรมยุคหลังเมืองพระนคร ภาษาเขมรมีบทบาทสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ของชาติ วิวัฒนาการการเดินทางของภาษาเขมร 1. ศาสนา พุทธ ฮินดู 2. ราชสำนัก การส่งเสริมภาษา 3. อิทธิพล ภาษาต่างประเทศ ภาษาเขมรมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บทสรุป ภาษาเขมรในโลกปัจจุบัน ภาษาเขมรเป็นภาษาที่มีคุณค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่ง การศึกษาและอนุรักษ์ภาษาเขมรจึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ